สวัสดีครับยินดีต้อนรับล่อนสุดขอบฟ้านะครับวันนี้ ผมก็มาอยู่ที่นี่ นะครับ เขาล้อมหมวกนะครับวันนี้เรามาพิชิตเขาล้อมหมวกกันตอนนี้ผมก็ขึ้นมาจะถึงยอดเขานะครับอีกไม่กี่เมตรผมก็ได้ถึงยอดเขานะครับตามผมมาเลย นะครับดู นะไต่เชือกขึ้นมานะดูนะนักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับวันนี้ นี่ วันนี้เรามาล่อนสุดขอบฟ้ากันที่ เขาล้อมหมวก กองบิน 5นะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะฮะก็เป็นเส้นทาง ชมธรรมชาติอีกที่หนึ่งของเมืองประจวบนะครับที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะฮะเขาก็จะเปิดแค่ วันหยุด เขาเรียกอะไรวันหยุดยาวอะ long weekend สมมติอยู่นักขัตฤกษ์อยู่ที่ว่าหยุด3วันขึ้นไปนะฮะเขาจะเปิดให้ขึ้นนะครับเดือนนี้ก็มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะ ที่เปิดนะครับ วันนี้วันที่11นะฮะพรุ่งนี้12อีกวันหนึ่ง นะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่จุด อุ้ยเกิน จุดสุดท้ายแล้วนะครับจุดสุดยอดก็คือจุดบริการที่8นะฮะ ก็จะมีเพิงที่อาจจะทรุดหน่อยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดทางเลยนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็นจุดชมวิว นะครับจุดชมวิวเยอะมากตรงนี้นะ นี่คือจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับเนี่ยนักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะ แต่เดี๋ยวเราไปดูจุดสุดยอดกัน นะฮะ ทางไหนดีครับ <laughs> นี่ครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห เพื่อนๆมาตามผมมาเลยเรามาร่วมกันขึ้นนะครับจะได้ดู ไปด้วยกันเลยนะครับความสวยงามตัวเนี้ย ถึงแล้วฮะ สวยงามกันเลยทีเดียวครับเนี่ย นะครับ ดู ปึ๊บ นะฮะเดี๋ยวไฮไลท์อยู่ด้านหน้านู่นเลย นะครับ
แค่นี้เลย น่าจะตายเลย
เรามาถึงกันแล้ว นะครับนี่หนึ่งจุด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น เนี่ยเหมือนเป็นพระพุทธรูปให้เราไปสักการะบูชาด้านตรงด้านนั้นนะครับ แล้วป้ายเซลฟี่ก็อยู่ตรงด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวทางนั้นคนเยอะทางนี้ด้านนี้ดีกว่า นะครับ ดูเนี่ย นะครับตรงป้ายนี้เลย นะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับนี่ แต่ว่าจะมีด้านหน้าอีก นะครับด้านหน้านี่ จะเป็นเหมือนแบบเป็นศาลานะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่ง นะเวลาถ่ายคลิปไปด้วยพูดไปด้วยต้องระวัง ทางนิดหนึ่งนะครับ ถึงแล้วครับ นะฮะ เดี๋ยวไปทางด้านหน้ากัน
ที่บอกว่าให้เอาที่สีฟ้าๆอะไรให้เปิด
นี่ เจอนาวินด้วย อันนี้ครับ
ผ้าออกกันเขาบอกแฟนบอกไม่สวย
ครับ
นู่นไง
นี่เดี๋ยวดูด้านนี้ด้านนี้คือจุดสูงสุดแหละ นะด้านหน้าผมด้านหลังผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะแพนกล้องหมุนรอบๆนะฮะดูด้านนู้น
เดินหน้ามาดิ โอเค สวย
เนี่ยฮะ วันนี้ท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับนะฮะ แล้วคุ้มค่ามากเลยในการที่จะมาที่นี่นะครับเพื่อนๆนะอากาศดีมากเลยนะครับขึ้นตอน6 โมงเช้ากำลังดีนะครับ นะ ตอนนี้เพิ่ง2 โมงเช้าเอง2 โมงครึ่ง นะครับ เดี๋ยวผม จะแพนกล้องให้ดูรอบๆเลยนะฮะ โอเคขอโทษนะครับ
เชิญ
เราสูงอยู่จุดสูงสุดแล้วครับนี่ นะฮะหมุนกล้องเลย นี่เดี๋ยวขึ้นมาด้วยกันนะครับ ครับ นี่ ดู แต่ด้านหน้าผม
อากาศดีมากครับวันนี้
รู้สึกว่าเขาจะห้ามถ่ายนะครับ
สนามบินใช่
สนามบินห้ามถ่ายครับ นี่
เป็นสนามบิน
นะครับโอเควันนี้ผมมา ล่อนสุดขอบฟ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เขาล้อมหมวกนะครับจังหวัดประจวบนะครับ ขอบอกสุดยอดนะครับเพื่อนๆ ก็มากันนะครับ สวัสดีครับ